โอเค สวัสดีวันสงกรานต์ครับ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีนะครับ เป็นวันจันทร์ปีใหม่ไทยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและก็คู่สกุลเงิน กับโค้ชแจ็คกี้กันสำหรับวันนี้ครับ ทองคำนะครับอ่าทองคำสำหรับเช้านี้นะครับ มีการ ตอนเปิดตลาดนะ ตอนเปิดตลาดมีการ วิ่งลงนะครับ มีการกระชากลงมา ลงมาประมาณ ประมาณ เกือบ สองพัน จุดนะ เพราะว่าจะมีแก็ปทิ้งไว้นะครับ จากราคาปิดเมื่อวาน เมื่อเมื่อวันศุกร์ด้วยนะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อย จุดแล้วครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นไป ในช่วงเช้าตอนตลาดเปิดกันเลยทีเดียวนะ ทีนี้นะครับ วันนี้ทองคำจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ จากที่ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทองคำมีการลดตัวลงไปนะครับ ในต้นสัปดาห์ แล้วก็มีการยกตัวภายใน แค่สัปดาห์เดียวนะครับ เขาขึ้นไปถึง สองหมื่นเก้าพัน จุด แค่สัปดาห์เดียวนะครับ เขาขึ้นไปถึง สองหมื่นเก้าพัน จุด ในแต่ละวันของทองคำครับ วิ่งอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น จุดกันเลยทีเดียวนะ เพราะนั้นทองคำช่วงนี้มีความผันผวนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ของทาง trade war หรือการขึ้นกำแพงภาษีของทางสหรัฐอเมริกา รวมถึง ข่าวสารต่างๆที่เข้ามาแทรกแซง ด้วยนะครับ เช้านี้ก็มีการยกตัวขึ้นไปนะ เช้านี้ก็มีการยกตัวขึ้นไปทำเป็น all time high รายวันกันเลยทีเดียวนะ ยกตัวขึ้นไป เช้านี้ all time high อยู่ที่ ราคาประมาณ สามสองสี่ห้า สามสองสี่ห้า นะครับ แล้วก็มีการลดตัวลงมานะครับ กรอบของทองคำนะครับ ถือว่ายังเป็นยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าเขาจะลงลงมาได้ จะมีด่านไหนรับเขาบ้างนะ จะมีด่านไหนรับเขาบ้าง ตอนนี้นะครับ ถ้าทองคำมีการปรับฐาน นะครับ ก็ต้องมาดูฐานประมาณนี้นะครับ ที่มีการทดสอบแล้วมีการเด้งขึ้นไป ขอให้นะครับ ทองคำสามารถที่จะลงมาเทส แล้วก็ลงมาต่ำกว่าราคาประมาณ สามหนึ่งเก้าเก้า นะครับ สามหนึ่งเก้าเก้า เป็นราคาที่น่าสนใจ อีกจุดหนึ่งนะครับ ราคาข้างล่างเลยนะ ถือว่าเป็นราคาข้างล่างเลยนะครับ ก็คือราคาประมาณนี้ ราคาประมาณ สามหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สามหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่งสามเจ็ด เป็นราคาที่ ทิ้งราคาไว้ ถ้าทะลุ สามหนึ่งเก้าเก้า ลงมาได้นะครับ มีโอกาสที่จะมา test ที่ สามหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่งห้าศูนย์ ยังเป็นเส้น support แนวที่สามของราคา pivot ในวันนี้ด้วย แต่เทรนของทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ว่าขึ้นเนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูง ทำให้หลายๆท่านนะครับ นักลงทุนหลายๆท่านก็เป็นกังวลเรื่องการเรื่องการซื้อในที่สูงนะครับ ก็เกรงจะติดดอย แต่ต้องบอกก่อนแล้วครับว่า มันไม่มีราคาสูงสุดและต่ำสุดของทองคำนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความผันผวนอีก อีก อีก อีกช่วงหนึ่งของการเทรด นะครับ เป็นความผันผวนมากๆสำหรับการเทรดในช่วงนี้ เนื่องจากทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็มีนโยบายในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการตั้งกำแพงภาษีต่างๆมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปได้ในวันนี้นะครับ กรอบของ Pivot อยู่ที่ สามสองแปดเก้า กันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็น เป็นกรอบราคาที่ค่อนข้างสูงนะ สามสองแปดเก้า นะครับ เพราะว่าราคาที่มีการยกตัวขึ้นมาใน ใน สองสาม วัน ใน สองสาม วันก็คือตั้งแต่วัน วันพุธนะ วันพุธพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เนี่ยมันไม่มีการย่อตัวลงมานะครับ ทำโลที่ชัดเจนเลยนะครับ มีแต่การพักตัวแล้วดีดขึ้น พักตัวแล้วดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ในแต่ละกราฟในแต่ละแท่งเทียนของ time frame เล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น time frame ห้า นาทีเองเนี่ย ก็วิ่งกันทีละ ห้าร้อย จุดพันจุดกันเลยนะ ก็ถือว่าช่วงนี้มีความ มีความโหดใน ในการวิ่งของราคาทองคำเช่นเดียวกัน กรอบราคานะครับ สามหนึ่งเก้าเก้า ถ้าลงมาได้ก็มีโอกาสที่จะมา test ที่ สามหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็เป็นราคา support ของวันนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปนะครับ มีโอกาสขึ้นไปถึง สามสองแปดเก้า กันเลยทีเดียว ถ้ามีออเดอร์ฝั่ง sell นะครับ ต้องบริหารพอร์ตนะ บริหารพอร์ตว่าถ้าเขาลากขึ้นไปถึง สามสองแปดเก้า จะสามารถทนไหวได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เรื่องของการจัดการ Money Management โอเค เรามาดูกันบ้างนะครับว่าข่าวสารของ วันนี้มีผลกระทบอะไรกับทางทองคำบ้างนะครับ วันนี้เป็นยังไม่มีข่าวสามดาวนะครับ ตอนหกโมงเย็นก็จะมีการรายงานจาก โอเปก รายงานประจำเดือน เรามาดูสัปดาห์นี้กันนะครับว่าแนวโน้มหรือทิศทางที่มีข่าวแล้วผลกระทบกับทางคู่สกุลเงินและทองคำมีอะไรกันบ้าง เรามาดู เกี่ยวกับ ยู เอส ดอลลาร์กันก่อนนะครับ วันนี้วันจันทร์นะ ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนเรื่องของข่าวยังมีแค่สองดาวนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นเป็นเป็น week เป็น week ที่ส week ที่สองที่สามของเดือนเป็น week ที่สามของเดือนนะครับด้วย ก็เลยยังไม่มีข่าวอะไรที่หวือหวาในช่วงต้นสัปดาห์ครับ โอเค เรามาดูกันนะครับสองดาวสามดาวยังไม่มีนะนะครับ จี บี พี ช่วงวันวันวันพุธนะวัน จี บี พี ช่วงวันพุธก็บ่ายโมงจะมี Core ซี พี ไอ ของทางอังกฤษกันด้วยนะครับปอนนะ แล้วก็ตอนเย็นก็มี พี ซี ไอ ของ ซี พี ไอ ของทางยุโรปครับอ่าของวันพุธนะของวันพุธ ยู เอส ดอลลาร์ครับมีการประกาศ Core Retail Sale ครับดัชนียอดขายภาคพื้นฐานนะครับหนึ่งทุ่มครึ่งของวันพุธครับ วันพฤหัสพฤหัสคืนวันพฤหัสนะครับมีคำกล่าวของทางพาเวลครับคุณพาเวลประธานธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับมาตอนเที่ยงคืนสิบห้านาทีเป็นคืนของวันพุธนะครับคืนของวันพุธตอนเที่ยงคืนครับแล้วก็ทุ่มครึ่งนะครับมีการประกาศตัวเลขการยื่นสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกแล้วก็ดัชนีการผลิตของธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียด้วยวันศุกร์วันศุกร์เป็นวันหยุดนะวันศุกร์เป็นวันหยุดของทางสหรัฐอเมริกาของทางอังกฤษสวิตออสเตรเลียแคนาดาวันศุกร์วันศุกร์หยุดพักนะเพราะฉะนั้นออเดอร์นะครับถ้าเกิดว่าเราเรามีการจัดการถึงวันพฤหัสได้ก็ดีนะนะครับโอเคมีการหยุดพักแล้วก็ก็มีช่วงคืนวันพุธนะครับก็คือเลยมานะครับเป็นของวันพฤหัสก็จะมีทางธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับมาพูดนะมาพูดกันทองคำยังวิ่งเอ่ออยู่โซนข้างบนนะครับตอนนี้หลังจากที่เขาขึ้นไป all time high เมื่อวันศุกร์แล้วก็เช้าวันนี้นะครับโซนนี้ก็พักตัวครับนะครับอยู่ที่ว่าตอนนี้ถ้าโลโลเดิมของของของเช้าวันนี้นะครับที่เขามีการลดตัวลงมาแล้วก็ลงต่ำมาได้ก็มีโอกาสที่จะไปแตะที่สามหนึ่งเก้าเก้าถ้าลดตัวลงมาต่ำกว่าสามหนึ่งเก้าเก้าด้วยได้ด้วยก็อยู่ที่สามหนึ่งห้าศูนย์แต่ถ้าเกิดว่าขึ้น break all time high อีกรอบหนึ่งก็มีโอกาสไปถึงสามสองแปดเก้ากันเลยทีเดียวบริหารพอร์ตของทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับนะโอเคมาดูคู่สกุลเงินกันบ้างครับกับทาง UnicornDashboard นะฮะ UnicornDashboard ในวันนี้ในวันนี้นะครับเช้านี้ จี บี พี แล้วก็ทางเอ่อ Japan มีการแข่งค่าขึ้นมานะครับมีการแข่งค่าขึ้นมาแล้วนะครับ จี บี พี จากที่เป็นเอ่ Sideway down นะครับ sideway down ตอนนี้ก็ยกตัวขึ้นมาบ้างในบางคู่ จี บี พี อี ยู อาร์ ครับขึ้นมาแล้วนะ อี ยู อาร์ แข็งค่าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเป็น up trend ซะส่วนใหญ่มีบางคู่ยังเป็น sideway ส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับยังคงพักตัวนะครับ ยังคงพักตัวนะออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ในในบ่ายนี้ ยู เอส ดอลลาร์ครับอ่อนค่า ส่งผลให้ทองคำมีการยกตัวขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ UnicornDashboard เราจะมี Currency นะครับที่เรียกว่า ซี เอส เอ็ม เรามีสกุลเงินทั้งหมด แปด สกุลเงินรวมทั้งทองคำเป็นการชี้วัดการแข็งค่าอ่อนค่าของสกุลเงินบอกทิศทางการขึ้นหรือลงของกราฟในช่วงของเวลาตลาด ตอนนี้ตลาดตลาดยุโรปเปิดกันแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ในช่วงของตลาดยุโรปนะ โอเค Signal ของ UnicornDashboard นะครับ สแกนคู่เงินขึ้นมาหลายคู่กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น A U D C A D นะครับ A U D U G U N C A D นะครับ แล้วก็ N U นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่กรองมาจาก Signal ของ Indicator ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณมาทาง Buy หรือ Sell แล้วก็ก็เป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะช่วยเทรดเดอร์ในการวิเคราะห์สถานการณ์การเทรดได้นะครับ ถ้าท่านสนใจโค้ชแจ็คกี้มีคลิปวิดีโอแนะนำในการใช้งานนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ UnicornDashboard และ UnicornPanel คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ